สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ Mali Love Tarot Channel นะคะ จะมาทำคลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า เขาชอบการแต่งตัวของเราไหมเขาชอบไลฟ์สไตล์ของเราไหมนะคะ เกี่ยวกับการแต่งตัวแต่งตัวนะเขามีความคิดเห็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันสนุกสนุกเนาะไม่ต้องคิดมากเป็นคลิปสั้นๆนะคะมารีมีมาให้เลือกสาม deck ด้วยกันจ้า deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ นี่คือไพ่สามถ้วยนะคะ ที่เอามาให้ทุกๆคนได้เลือกกันเลือกตามหน้าไพ่ที่คุณชื่นชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีจะไปเริ่มอ่านไพ่จากไพ่ที่หนึ่งไพ่ที่สองไพ่ที่สามพูดซ้ำอีกครั้งทำไมโอเคค่ะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวของเรานะคะ เป็นสไตล์ไหนนะที่เขาเห็นอ่าเพราะว่าบางวันเราก็แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่ละวันเราก็อาจจะใส่เสื้อผ้าที่แบบบางคนมีหลายสไตล์นะคะ ในแต่ละวันก็บางคนก็เปลี่ยนสองชุดก็มีนะไปชุดไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเห็นคุณในลุคไหนนะคะ หรือว่าทางโซเชียลมีเดียที่คุณเพิ่งโพสต์ไปหรือยังไงนะคะ ที่แบบรูปไหนกันที่เขาแบบเห็นการแต่งตัวของคุณในสไตล์นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นแบบไหน อือหือสไตล์สวยงามค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ คุณแต่งตัวดีนะคะ แต่งสไตล์น่ารักด้วยนะนะคะ อืม มีการผมเผ้านี่ก็แบบเก็บเรียบร้อยเลยนะคะ accessory มีบ้างนิดหน่อย แต่ไม่เยอะนะ อาจจะมีสร้อยคอสร้อยสร้อยคอ กำไลหินอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ดูเวทมนต์ดูขลังนะคะ ดูสวยงามนะคะ แต่งตัวสวยงาม แต่งตัวเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งตัวเป็นกุลสตรีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะแต่งตัวแบบว่า เอ่อ ดู ดูทะมัดทะแมง ดูเด็ก ดูอ่อนกว่า ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ดูเป็นหนุ่ม ถ้าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณก็จะดูเป็น เป็น เป็นวัยรุ่นน่ะ โอเค ถ้าคุณอายุเยอะ คุณก็เหมือนคุณจะแต่งตัวเป็นวัยรุ่นนะคะ แต่งตัวแล้วมันดูอายุน้อยกว่าที่ตัวเองแต่งอ่ะ อ่า บางคนแบบว่า คนอายุ สามสิบ สไตล์การแต่งตัวของคุณมันเหมือนผู้ชายเป็นแบบสไตล์ผู้ชายทั่วไปนะคะ ผู้ชายแถบเอเชียนะคะ แล้วก็ดูแบบลดอายุลงอ่ะ อ่า เหมือนคนอายุแบบยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ คุณแต่งตัวดูสวยงามทีเดียวนะคะ ดูสวยงามเลยนะ กระโปรงกระโปรงส่วนใหญ่จะเป็นกระโปรงที่เขาเห็น แล้วก็ดูเหมือนคุณอาจจะเป็นชุดที่คุณแบบไปร่วมงานสังสรรค์อะไรสักอย่างแบบงานแต่งเราคุณโพสต์ล่าสุดของคุณอาจจะเป็นโพสต์ที่แบบว่าไปร่วมงานแต่งงาน ไปร่วมงานกินเลี้ยงงานการเปิดงานอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะ ถ้าเป็นชุดเกี่ยวกับชุดทำงาน ก็จะเป็นชุด คือเวลาที่คุณแต่งแต่งตัวอีกอย่างเนาะ เวลาที่คุณแต่งตัวที่แบบว่า เหมือนเขาจะเห็นคุณอะในสามบุคลิกเลยนะคะ บุคลิกที่แบบว่าเวลาที่คุณแบบไปร่วมงานสังสรรค์ใช่ไหมคะ คุณก็จะแต่งตัวแบบฮารุฮารา สวยงามเต็ม คือแบบจัดเต็ม จัดเต็ม หน้าผมองค์ทรงเครื่องคือจัดเต็มนะคะ แต่ในช่วงเวลาที่คุณทำงานนะคะ คุณจะดูเป็นชุดที่แบบทะมัดทะแมงนะคะ ถ้าเป็นกระโปรงก็เป็นกระโปรงสั้นนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็แต่งตัวแบบแบบผู้ชายที่สุภาพนะคะ เรียบร้อยเอาเสื้อเข้าข้างในเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเวลาที่คุณอยู่ที่บ้านนะคะ บางทีคุณก็อาจจะโพสต์รูปที่เกี่ยวกับว่า หรือว่าเขาอาจจะเห็นตอนที่คุณแบบกำลังทำอาหารนะคะ คุณก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดา ดูแบบธรรมดามอมแมม <laughs> มอมแมมเกี่ยวกับการทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะอ่าอ่ะนี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะ สิ่งที่เขาเห็นแล้วเขามีความรู้สึกหรือเขาคิดยังไงกับไลฟ์สไตล์ของเราที่เราเป็นแบบนี้นะคะอืมคือเป็นคนที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะคะเขาดูเป็นคนเขาเขารู้สึกหลงรักเลยนะคะ เขารู้สึกหลงรักความมีตัวตนของคุณ ความที่แบบเป็นตัวตนของคุณนะคะ เขารู้สึกหลงรักหลงรักเลยนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกอะได้ตาม เห็นไหมคะ เขาเปลี่ยนแปลงได้ตาม เขาเรียกว่าอะไรอะสถานที่หรือว่ากาลเทศะอ่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะคะ คุณก็เป็นเหมือนแบบถูกกาลเทศะน่ะนะคะ แล้วการแต่งตัวของคุณน่ะ มันดูอ่อนเยาว์อ่อนโยน ดูอ่อนโยนเหรอ คือแบบจะบอกว่ายังไงล่ะ มันแต่งตัวไม่แรงอ่าบางคนแบบแต่งตัวแรงนี่หมายถึงว่า อาจจะแบบแต่งตัวแล้วมันดูแซ่บดูเผ็ดใช่ไหมคะ แต่คุณน่ะ พอแต่งตัวแล้วมันดูแบบ ถ้าเป็นกระโปรงก็กระโปรงยาวพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ จะไม่ใช่แบบชุดรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขามีความรู้สึกแบบ อืม น่ารักหลงรัก เขาชอบนะคะ ดูแล้วเขาชอบมากๆเลยนะคะ เขาชอบแอบมองนะคะ เขาชอบ เขาชอบที่จะแบบแอบมองคุณในชุดกิริยาต่างๆนะคะ อืม แล้วเหมือนเขากำลังเฝ้าดูอยู่ว่า ชุดถัดไปของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ ดูเหมือนคุณเวลาที่คุณโพสต์คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะ เวลาที่เขาดูน่ะ มันจะคุณจะมีหลากหลายสไตล์ใช่ไหมคะ พอมันมีหลากหลายสไตล์แล้วเนี่ย เหมือนเขาอะ follow คุณ แล้วเขาจะอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ action ถัดไปหรือว่าแบบ การแต่งตัวของคุณถัดไปในเทศกาลต่างๆถัดไป มันจะเป็นยังไงนะคะ มันดูน่าติดตามนะคะ เนี่ยติดตามตลอดเลยนะคะ อืม มองตลอดนะคะ โอเค นี่ก็เป็น สิ่งที่เขา คิดนะคะ สรุปก็คือเขาชอบนะคะ แล้วเขาก็ดูว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดตามคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคุณกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคุณกองที่สองนะคะ เขาชอบการแต่งตัวของเราไหม และสไตล์ของเรานะคะ คนกองที่สองคือคนที่เลือกไพ่สามถ้วยใบนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot Channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เขาชอบการแต่งตัวของเราไหมนะคะ เดี๋ยวตอนแรกเรามาดูก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเห็นในการแต่งตัวของเรานะคะ คืออะไร นะคะ สิ่งที่เขาเห็นล่าสุด นะคะ อาจจะเห็นคุณตอนที่คุณโพสต์รูปต่างๆ หรือว่าอาจจะมาเจอกัน หรือว่า สิ่งที่เขาเห็นนะคะ สิ่งที่เขามองเห็นเกี่ยวกับการแต่งตัวของคุณนะคะ สิ่งที่เขาเห็นเป็นแบบไหน อือหือ แต่งตัวดูเด็กจังนะ อ่า เหมือนเขาจะเห็นคุณจากทางไกลนะคะ ว้าว คือ มัน มันเป็นการแต่งตัวที่แบบว่า ดูเด็กอ่ะ อ่า ดู ดู ดูลดอายุลงนะคะ ดูลดอายุลงเยอะเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ในที่นี้เนาะ แปดเหรียญ แปด แปดเหรียญนะคะ ในขณะที่คุณทำงานนะคะ เขาแอบส่อง เขาเห็น ชุดที่คุณใส่ไปทำงานเป็นชุดที่แบบ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยมากนะคะ คุณอาจจะโพสต์รูปที่คุณทำงานก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานของคุณ แอบมาส่องมามองคุณนะคะ และเขาก็เห็นว่าคุณใส่ชุดนะ ในที่ทำงานอะเรียบร้อยมากนะคะ อาจจะเป็นชุดฟอร์มของที่ทำงานก็ได้นะคะ เรียบร้อยมาก ผมเผ้าก็เก็บเรียบร้อยนะคะ แต่สิ่งที่เขาเห็นอีกอย่างนั่นก็คือ เวลาที่คุณนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ เขาเห็น ภาพที่มันติดตานะคะ คือเป็นภาพข้างหลังนะคะ สังเกตนี่จะเป็นภาพข้างหลังหมดเลย ภาพที่คุณ ถ่ายรูปแล้วหันหลัง หรือว่าเขาอาจจะยืนอยู่ข้างหลังคุณ แล้วเขาชอบมองแผ่นหลังของคุณนะคะ แล้วคุณนะคะ ส่วนใหญ่คุณจะใส่ชุดสีขาว หรือไม่ก็ดำนะคะ ค่อนข้างที่จะคุมโทนนะคะ และทีนี้เขามีความรู้สึกแบบ น่ารักปนเซ็กซี่อ่ะ อยากเข้าหา แต่ว่าได้แค่แอบมองนะคะ แต่เหมือนคุณไม่สน มันมีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้สนใจเขาหรือว่าไม่ได้รู้จักกันสนิทนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะไม่ได้สนิทกันขนาดขนาดนั้นที่จะมาแซวมาอะไรอย่างนี้กัน เหมือนกับว่า แต่หรือว่าหรือถ้าสนิทกันน่ะ ก็จะเป็นประมาณว่าเขาอ่ะจะชอบมองด้านหลังของคุณ มองตอนที่คุณเผลอนะคะ แล้วชุดของคุณน่ะ มัน มันดูมีออร่า ถ้าคุณแบบใส่แล้วคุณเดินมาน่ะ คุณดูโดดเด่นกว่าใครๆนะจ๊ะ ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เห็นแค่ข้างหลังก็รู้แล้วว่าเป็นใคร แฮ่ นะ เขาเห็นแบบข้างหลังเขารู้เลยว่านี่แบบมันเป็นมีความค่อนข้างที่จะยูนิคนะคะ มีความยูนิค มีความอ่อนเยาว์นะคะ ชุดที่ชอบที่สุดคือชุดสีดำนี่แหละ ที่คุณใส่แล้วมันดูเซ็กซี่ ใส่แล้วอ่ะ มันรัดตรงเอว แล้วสะโพก ดึงออกมานะคะ มัน มันเห็นสัดส่วนที่มันเป็นเอว แล้วสะโพก แล้วก็เป็นผ้าลูกไม้นะคะ นี่เป็นที่มันติดตาเขานะคะ อืม มองซะแบบ แอบมอง ดูแบบเขาชอบมองทีเผลอของคุณนะคะ ชอบมองทีเผลอว่าคุณทำอะไรอะไรเงี้ยเขาชอบแอบมอง อ่ะ แล้วเรามาดูสิคะว่า แล้วการแต่งตัวแบบเนี้ย ที่เขาเห็นคุณใส่ชุดเสื้อผ้าแบบเนี้ย อ่า เขาชอบไหมนะคะ อืม เขาไฟลุกเลยนะคะ เขาอยากเข้าหาเลยนะคะ อืม เขาอยากเข้าหาเลยค่ะ เขาชอบมากค่ะ ชอบ ยิ่งเห็นคุณใส่ชุดสีดำ มีลูกมงลูกไม้นะคะ นี่อยากจะจะกระโจนเข้าหาเลยนะคะ อืม ผิวพรรณคุณอาจจะดูเหมือนเด็กด้วยนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณใส่เสื้อผ้าแล้วมันแบบ มันมีลูกไม้ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย มันเหมือนมันผิวพรรณของคุณน่ะ มันเปล่งประกายออกมาน่ะนะคะ หรือว่าพอใส่แล้วมัน มันดูมีออร่านะคะ มันดูมีออร่า บางคนอาจจะชอบใส่แบบ หรือการแต่งตัวเวลาที่คุณทำงงทำงานเนี้ย อันนี้พูดถึงถ้าเขาเห็นคุณในชุดทำงานใช่ไหมคะ คุณก็จะเป็นแบบว่า เออมีกิ๊บติดผม มีโบมัดผม รวบผมทำงานอะไรเงี้ย ก็จะเป็นชุดอีกสไตล์หนึ่ง ปิดมิดเลย อ่า ปิดมิด แต่ถ้าเป็นชุดสไตล์ที่คุณแบบว่าออกไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าอยู่ในชุดที่แบบว่าไปร่วมงานไปต่างๆ ที่ไม่ใช่แบบทำงานนะคะ คุณก็จะมีชุดอีกสไตล์หนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นชุดที่แบบเป็นผ้าลูกไม้ที่เขาชอบนะคะ ที่เขาเห็นน่ะ อ่า เขารู้สึกชื่นชอบมากนะคะ อืม แล้วทีเนี้ย พอเขาเขารู้สึกแบบหลงรักและอยากเข้ามาคุยเลย นะคะ แต่เขาก็ เหมือนคือคือมันมีความรู้สึกแบบไฟลุก ลุกโชนเลย อยากเข้ามาจีบอะเอาจริงๆก็คือแบบชอบชอบจนขนาดที่แบบว่าอยากเข้ามาจีบ คือบางคนอะอาจจะแค่รู้สึกว่าเออชอบเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่เนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ชอบแล้วอยากเข้ามาจีบ อยากเข้ามาลองคุย ลองเชื่อมสัน ลองแบบลองคุยลองคุยแบบอยากคุยด้วยอ่ะอ่า ถ้าไม่จีบก็ขอแค่แบบ ได้คุยก็ได้อ่าอาจจะหาเรื่องงานมาคุยก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องสัตว์เรื่องอะไรเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ อืมอาจจะชวนไปดื่มกาแฟหรือว่าซื้อกาแฟมาให้เพื่อที่จะได้คุยกับคุณอะไรอย่างนี้นะคะเออ เขาก็มีวิธีของเขานะ มันมีความรู้สึกแบบอยากติดต่ออยากคุยอยากพูดอยากอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อยากแสดงออกให้คุณรู้ว่า เอ๊ะสนใจนะอะไรอย่างนี้นะคะ อืม โอเคสำหรับคุณกองที่สองนะคะ สรุปคือเขาชอบนะคะ เขาหลงรักการแต่งตัวของคุณเลยนะ เป็นสไตล์ที่เขาชอบ อ่ะ แล้วต่อไปเรามาดูกองที่สามกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สามถ้วยชุดนี้นะคะ ดูซิน้ำกระเพื่อมเชียนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาชอบการแต่งตัวของเราไหม ตอนแรกเรามาเช็คกันก่อนว่าการแต่งตัวแบบไหนที่เขาเห็นคุณแต่งตัวนะคะ แต่งตัวแบบนี้แหละ ครั้งล่าสุดที่เขาเห็นไม่ว่าจะเป็นการที่คุณโพสต์นะคะ หรือว่าเจอกันตัวต่อตัว หรือว่า อะไรต่างๆแล้วแต่ เดี๋ยวมารีจะขอเช็คก่อนนะคะ ว่าตอนแรกอะที่เขาเห็นภาพการแต่งตัวของคุณอะตอนเนี้ยที่เขาเห็นอะคือเป็นแบบไหน อืม คุณน่าจะแต่งตัวแบบทะมัดทะแมงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ทะมัดทะแมง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็น working woman นะคะ ทะมัดทะแมงมากๆนะคะ แล้วจะใส่ชุดที่มันเป็นเป็นชุดกันด้วยคล้ายๆว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นแบบ ถ้าเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหมคะ เขาจะเรียกว่าเป็นชุดเซ็ตเนาะ ชุดเซ็ตที่เป็นเสื้อเข้ากับกระโปรงที่แบบตัดเย็บมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะ ผู้ชายก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัด เป็นชุดเซ็ตที่เอามาแบบตัดเพื่อมาคู่กัน แต่คุณจะใส่เสื้อผ้าที่มันจะค่อนข้างที่จะแบบแมทกันนะคะ มันจะมีสอง สองลักษณะนะ เสื้อผ้าแมทกันแต่เป็นสีสันที่สดใส และอีก เซตหนึ่งนะคะ จะเป็น เสื้อผ้า ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มาแมทกันนะจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นสีสันสดใส แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มันเป็นแบบว่าชุดเซตกันน่ะ ก็จะเป็นชุดเซต แล้วแต่เซตมันนะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณจะใช้สีค่อนข้างแบบ ออกไปโทนสีขาว สีฟ้า อาจจะมีสีชมพูด้วยก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยหมายความว่า คือจะมีชุดเก่งของคุณอะไม่กี่ชุดที่เขาเห็นบ่อยๆนะคะ จะมีชุดเนี่ยคุณก็จะชอบชุดแบบนี้แหละ จะใส่แต่ชุดที่มันเป็นเซตกันนะคะ ถ้าเป็นกระโปรงก็จะมีเป็นกับชุดเซตที่แบบแขนยาวนิดนึง ดูแขนเยอะๆ อ่า ถ้าเป็นกางเกงก็กางเกงขายาวนะคะ ชอบใส่เสื้อตัวยาวอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม แล้วเขายังเห็นว่าคุณเป็นคนชอบดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยนะ อาชอบดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ แล้วแต่ง แล้วแต่งเนี่ยแต่งเต็มนะคะ แต่งเวลาแต่งตัวเนี่ยดูภูมิฐานนะคะ คุณเดินมาเนี่ยดูเป็นคนที่แบบเป็นภูมิฐานอ่ะ อ่า ไม่ได้ดูเป็นเด็ก เป็นถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่อ่ะ คุณก็แต่งตัว ที่เขาเห็นอ่ะ มันจะดู ถ้าคุณเป็น เป็นคนที่แบบอายุไม่เยอะใช่ไหมคะ เขาก็จะแต่งแล้วมันดูเหมือนอัพขึ้นไปแบบเป็นอีกดูภูมิฐานอะ ดูน่าเชื่อถือเวลาการแต่งตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่แหละ แต่คือแบบเวลาการแต่งตัวของคุณอะ ที่ที่เขาเห็นอะ มันดูภูมิฐาน ดูน่าเชื่อถือ ดู ดูเป็นแบบสไตล์ของคุณนั่นแหละนะคะ ที่มันจะเป็น ที่แต่งตัวให้มันค่อนข้างที่จะแมทกัน เสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋า นะคะ รองเท้าแมทกันไปหมดเลยนะคะ อืม แล้ว แล้วมันจะเป็นการแต่งตัวแบบนี้ด้วยนะ แบบคล้ายๆว่า มันเป็นสไตล์ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคุณนะคะ ที่เป็นแบบ ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ ก็มีกางเกงตัวใหญ่ๆ อะไรเงี้ย ที่มันเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นแบบใส่กางเกงขาใหญ่ๆ แขนใหญ่ๆอ่ะ อ่า นั่นแหละ จะเป็นแบบตัวโค้งๆ อะไรเงี้ย ตัว oversize นะคะ แต่ถ้าเป็นชุดเซ็ตหรือชุดอะไรเงี้ย คุณก็จะมีสไตล์ที่แบบว่าบางชุดก็จะมีแบบเอาเสื้อเข้าข้างใน มีเข็มขัดรัดเรียบร้อยนะคะ เอาเสื้อเข้าในกางเกงนะคะ มีเข็มขัดรัดเรียบร้อยเลยนะคะ ประมาณนี้ ชอบปล่อยผมยาวสลวยสวยเก๋ ถ้าเป็นผู้ชายก็ปล่อย ผู้หญิงก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วต่อไปเราไปดูซิว่า แล้วเขาชอบไหมอ่ะ การแต่งกายของเราแบบเนี้ย การแต่งตัวของเราแบบเนี้ยเขาชอบไหมนะคะ เขามีความรู้สึกยังไง คนที่คุณถามถึงนะ กับการแต่งตัวของคุณ อืม เขาก็รู้สึกว่าคุณแต่งตัวได้พอดีนะ ดูดูเข้ากันกับคุณดีอ่ะ อ่าดูสวยด้วยนะ มันมีความพอดีอ่ะอ่ามันลงตัวมันลงตัว มันลงตัวนะจ๊ะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เดินมานี่โดดเด่นกว่าใครอ่า number one เลยนะคะ เลิศนะคะ สิ่งที่เขาคิด ถามว่าชอบไหมก็ต้องชอบนั่นแหละเพราะคุณดูแล้วนะมันสวยนะคะดูแล้วมันหล่อนะคะแล้วมันมีความพอดีนะคะเขารู้สึกว่าเออแต่งตัวได้พอดีนะมันดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีอะไรนะคะคือแต่งแค่แบบคุณเอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้บางทีแบบคุณเหมือนเอามาใส่หยิบเสื้อ ที่มันดูลุ่มล่ามกางเกงที่มันดูลุ่มล่ามแต่ทำไมมันมันแมทแล้วมันก็พอดีกับคุณมันเหมาะนะคะมันมันรู้สึกว่ามันมีความที่เป็นสไตล์เป็นของตัวเองที่มันไม่เหมือนใครนะคะแล้วมันมีความพอดีอยู่ในนั้นมันไม่เยอะไปมันไม่ใช่แบบแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรที่มันเยอะไปนะคะแต่มันคือมีความพอดีนะคะแล้วก็เข้ากับคุณด้วยนะคะแล้ว เวลาไปไหนมาไหนนี่ก็คือแบบว่าเดินมานี่คือแบบ คุณแหละที่หนึ่งนะคะ คุณแหละ คือมีความโดดเด่นมาเลยนะคะเขาก็รู้สึกว่าชอบนะคะ ดูสวยงามมากดูแบบเจิดจรัสมากมีออร่ามากๆเลยค่ะเวลาที่คุณแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นมานะคะการแต่งกายของคุณนะคะมันดูเป็นเหมือนตุ๊กตาน่ะ อ่า อีกอย่างเหมือนเหมือนเวลาที่คุณจะโพสจะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะภาพที่เขาเห็นน่ะจะเป็นภาพที่แบบว่าคุณอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะหรือถ้าคุณอยู่คนเดียวมันก็จะเป็นภาพที่มันดูแบบดูโดดเด่นมากๆเลยดูแบบออร่าออกนะคะดูแบบออร่าเปล่งประกายตามรอบตัวของคุณมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีออร่าด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมีออร่าของความเมตตานะคะเพราะว่าดูคุณเป็นคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงเนาะมีมีความเมตตาค่อนข้างสูงนะคะแล้วทีเนี้ย การแต่งกายมันก็เลยออกมาทางการแต่งกายด้วยนะคะมันมีความพอดี มันมีความสงบด้วยอยู่ในนี้นะคะมันมันโอเคนะคะมันโอเคเขาชื่นชอบเลยนะคะถ้าเขาจะเลือกมองใครเขาจะเลือกมองคุณนะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม Mali Love Tarot Channel นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะให้กับมารีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ